สวัสดีค่ะ ออโรราทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีตุลประจำเดือนธันวาคม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนเป็นธาตุลมนะคะ ปัจจุบันชาวราศีตุลได้เด็กเหรียญ การเรียนรู้การพิจารณาในสิ่งต่างๆที่เรามีอยู่ ทุกแง่ทุกมุมว่าจริงเท็จประการใด หาข้อดีแล้วก็ข้อเสีย แล้วก็ผลสรุปต่างๆ หมายถึงว่าต้องพิสูจน์แล้วมันคือจริงแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่คาดหวังเนี่ยคือราชินีถ้วย เป็นภูมิปัญญาของสิ่งที่เคยมีอยู่เนี่ยให้มันดีขึ้นไป หรือว่าพัฒนาธรรมชาติให้ออกมาดีมากสวย แล้วมันเย็นจะดูโดดเด่นดีที่สุด สิ่งที่ไม่คาดคิดเนี่ยสิบไม้เขามีเหตุมีผลแล้วเขาก็มีวิจารณญาณการกรองต้องผ่านอุปสรรคต่างๆ ทดสอบทดลองกับความแน่วแน่ของจิตใจเราอะนะคะ สิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้องจะออกมาเป็นงานใหม่ที่สำเร็จรุ่งเรืองนะคะ อนาคตอันใกล้เนี่ยมันเป็นหนึ่งเหรียญคุณจะพบเจอสิ่งที่มันเป็นข่าวดีที่คุณเนี่ยจะได้รับความสำเร็จเราก็ยินดี สรุปคือไพ่พระอ่อนน้อมถ่อมตนนะ แล้วพร้อมด้วยกิริยามารยาทนะคะ สุภาพเรียบร้อยให้ทำตามกฎเกณฑ์ตามจารีตประเพณีที่มีมาแต่ยาวนานแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะไม่เอาเปรียบผู้ใดเด็ดขาด เดี๋ยวเราไปถามพี่นางฟ้ากันนะคะ ว่าพี่นางฟ้าเนี่ยมีอะไรที่จะแนะนำชาวราศีตุลหรือเปล่า คนที่กำลังจะแต่งงานหรือคนที่แต่งงานเนี่ยมันมีความสดใสมันมีความหวังอยู่ตลอดเนี่ยเหมือนคนที่เห็นอะไรก็ดูสวยงามไปหมดเห็นอะไรก็ดูดีไปหมดการพบรักกันอะไรมันจะไม่มองเห็นจุดเสียเลยมันจะมองแต่จุดดีๆมันอยู่ในเรื่องของความอบอุ่น เพราะฉะนั้นคำใดในคลิปถ้าไม่สุภาพเนี่ยก็ต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กด Super Thanks ให้กับรัฐาโลด้วยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ